น้องนุ่น
จ้า
ลูกค้าบอกว่าอยากดู REVO สี่ประตูเกียร์ออโต้นะอีซูซุเขาบอกว่าเขาดูแล้ว
จ้ะ
นะแนะนำลูกค้าหน่อยว่ามีไหมที่ร้าน
มีเลยนี่โตโยต้า REVO เกียร์ออโต้ใช่ไหมคะนี่
ใช่สี่ประตูออโต้
ตีออโต้ด้วย
เออ <laughs> ไปพาลูกค้าดูวนมาทางนี้จะไปไหนเออ
อยู่ว่าจะไปคนละทางเนาะ
<laughs> อันนี้ REVO ตัวยกสูงนะครับเกียร์ออโต้ นะ สี่ประตูสายครอบครัว นะหารถผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีตุ๊ดกระเทยอะไรได้ จี ที พี จี อะไร <laughs> เออ
แอล จี บี ที คิว
<laughs> ขับได้เบิดว่า
แมน
เออขับได้เบิดนะเกียร์ออโต้ผ่อนแค่หมื่นเดียว สตาร์ทให้ดูเลยเด้ อู้ดูรถใหม่ผ้าคลุมเบาะยังไม่ถอดเลย
เจ้าของเก่าล้างรถมากพลาสติกยังไม่แกะ
โอ้โห โคตรสวยเลย นะไปดูรอบคันน้อง
แล้วหนูว่ารักพี่เสียงไหม
รักค่ะหนูรักทุกคนเท่ากัน
อ๋อ
<laughs> ไอ้ยะมึงเทเฉยพอมึงจะชง
<laughs> ชงได้แต่อย่าชงเข้มนัก
อ้าว สองจุดสี่ อี Prerunner นะยางใหม่สี่เส้นนะครับรถ book service เข้าศูนย์ตลอดนะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์จัดได้ล้นจัดได้เหลือจัดได้เกินจัดได้เงินไปสร้างบ้าน มันจัดได้เยอะจัดนะ
แล้วแล้วถ้ามีใจล่ะพี่
มีแค่ใจเอาแค่ใจไปก่อน
และลูกค้าไม่มีเงินดาวน์ล่ะได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่เสมลดให้
เออ เอารถทุกคันน้องนุ่นรถเท่าไหร่ส่วนลด
<laughs> ปกติแล้วให้ห้าพันค่ะถ้ามาจากคลิปนี้
นั่นน่ะ
เอาไปเลยสองหมื่นบาท
โอ้โห สองหมื่นฟรีดาวด้วย
ใช่แล้ว
เอาดูเครื่องหน่อย รถค่อนข้างที่จะเดิมนะฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับแผ่นพุงแผ่นเพจเดิมหมด นะเครื่องโตโยต้าไม่ต้องห่วงวิ่งเป็นล้านเครื่องก็ไม่พัง
ครับ แล้ววิ่งไปทางไหนเขาถึงจะรักครับพี่
ฮะ
วิ่งไปทางไหนเขาถึงจะรัก
ถามกูหรือถามเขา
ถามเขานี่ถามเขา
อ่ะ
เขาจะรักยืนอยู่เฉยๆเขาก็รักค่ะพี่
ไอ้
นี่ หมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังนู่นอีกคันนึงเออ
อ้าวเหรอ
ไอ
เป็นเซลล์จริงไหมเนี่ย
ขายขายได้อย่างเดียวค่ะถ้าถ้าลูกค้าเข้ามานี่ขายได้อย่างเดียวเลยค่ะ
เออ นะล่าสุดวันเมื่อวานเห็นบอกว่าลูกค้าบอกว่าวู้ โทรยิ่งกว่าคนตามนี่อีกมัน
หนูกลัวลูกค้าไม่มา
โทรทุกครึ่งชั่วโมงเลยไอ้เสมมันนึกว่าผมเป็นหนี้คุณยังไงไม่รู้โทรจนแบบ ผมต้องมา เมื่อวานลูกค้าเอจี อ้าวคันนี้เป็นตัวใหม่กว่าตัวตัวเมื่อกี้นะตัวเมื่อกี้นี่จะเป็นตัวเก่า
อ่า
ตัวปีสิบแปด สิบเก้า
สิบเก้า
อันนี้เป็นปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบ
ยี่สิบนะ ไฟหน้าจะเป็นตัว Legender เหมือน Fortuner เลย
ครับ
นะมาพร้อมสีขาวมุกสองคันนั้นสองคันนี้คันไหนแพงกันนะนุ่น
คันนี้
เอ่อทำไม
คันนี้หน้าใหม่นี่คันนี้หน้าหมูป่า
<laughs>
คันนั้นหน้าหมู่บ้าน
อันนั้นอันนั้นหมูเลยนะ
หมู่บ้าน
อ่าอันนี้อะไร
หมูป่า
แล้วนี่ล่ะแล้วนี่ล่ะ
อ่า
นาฮัก
<laughs> น่ารัก
ไอ้
เออ
อ่าดูดูดู
โอ้ยขนคิงลุก
<laughs>
วิ่งไปสี่หมื่นโล
สี่หมื่นกิโลเมตรเกียร์ออโต้ นะเพื่อนบ้านเขาชอบนะดูนี่
ทำไม
ก็ถามน้องนุ่นดิมันเขาอยู่ข้างๆเพื่อนบ้านเขมรกัมพูชาหรือว่าลาวเขาชอบมาข้ามกันไหม
ใช่ค่ะ เขาซื้อสดแล้วเอาไปฝั่งนู้นได้นะคะ
อ่า
ถ้าซื้อสดโอนเล่มได้เลย
ไอ้งี้ ถ้าใครซื้อสดนี่น้องนุ่นขายไหม
ขายหมดละค่ะ จะสดจะผ่อน
แต่ถ้าผ่อนนี่ข้ามไปนู้นไม่ขายนะ
ไม่ขายค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไฟแนนซ์ดูอยู่ก็ซวยอีก
ใช่ค่ะขายแค่เงินสด
นะถ้าผ่อน ถ้าผ่อนไม่ขายนะครับแต่ถ้าคุณซื้อเงินสดคุณหาวิธีข้ามมันนั่นเรื่องของคุณ
ใช่แล้ว
แม่นปะ
แมน
นะการจะขายรถเราต้องอรักในวิชาชีพของเราด้วยไม่ใช่สักแต่ว่าจะเอากำลังกำไรนะก็รักในวิชาชีพ
แมนจ้ะ แมน
นะไปไปเป็น รักในการขายรักในคู่ค้ารักในลูกค้าด้วยแม่นปะ
แมนจ้ะ
อ่ะไป เหมือนกันฟรีดาวผ่อนหมื่นหน่อยๆยางใหม่สี่เส้นแม็กลมควันดำ นะเกียร์ออโต้มาพร้อมหลังคา เครี่บอย หลังคาไม่เอาก็บอกนะ
ถอดออกบ่
ไอเสียงจะไปแลกเหล้าดิ <laughs> ช่วงนี้ยังขัดสนอยู่
ดีเลย
เออ
ดีเลยพี่เสียม
ฮะ
ช่วงนี้หนูก็ขาดข้าวหออยู่พี่
<laughs> ใช่ค่ะ ช่วงนี้ค่าหอไม่ค่อยพอแล้วค่ะ
อ่า
รถก็ไฟแนนซ์โทรหาแล้วค่ะช่วงนี้
ก็ก็อ้อนพี่น้อง เอฟ ซี มาซื้อรถสิ
เออ
ใช่แล้วนะคะ
เออ
ต้องมาซื้อรถกับน้องนุ่นเยอะๆเลยนะคะ
เออ
รับสายไฟแนนซ์ไม่ไหวแล้วรถหลายคันมาก
การถ้าอ้อนพี่เสียมมันช้าไอ้อ้อนอ้อนพี่น้อง เอฟ ซี มันช้าหนูขออ้อนพี่เสียมเลยได้ไหมคะ
หนูทำท่าส่งเลขบัญชีผิดไปเลยได้ไหมคะ
เออ
เอาเกียร์ออโต้เฮ้ยเลิกชงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสวย
<laughs> ชงได้แต่อย่าชงเข้ม
ไฟหน้าโอ้โหโคตรสวยเลย เดิมหมดนะฝาโปรงน็อตมาขยับเลย
ฝากระโปรงเดิม
แผ่นเพจเดิม สวยๆแบบนี้
ครับ
ใช้เงินดาวเยอะไหมน้องนุ่น
เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทตั้งแต่วันแรกที่จองทำสัญญาฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ไปจนถึงส่งรถไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวจ้ะ
ค่าจัด
ก็ฟรี
ค่าโอน
ก็ฟรี
ประกงประกันภาษี
ทำให้พร้อมเลยค่ะ
โอ้โหพอรบงรบ
ใช่แล้ว ทำให้พร้อมเลย
น้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนถ่ายของเหลว
กองเครื่อง
ทำให้
ยาง
เปลี่ยน
นะทำสัญญาถึงที่
ใช่แล้วค่ะ
ส่งรถ
ถึงหน้าบ้านถึงบันไดบ้านเลยค่ะ
โอ้โหของแท้
ใช่แล้ว
นะทุกอาชีพช่วยดันไหม
ช่วยหมดเลยค่ะ
เกษตรกร
เกษตรค้าขายพนักงานรับเงินสดนะคะ หรือจะเข้าบัญชีหรือจะเป็นข้าราชการนะคะ บอกเลยว่าออกได้ออกง่ายทุกอาชีพแน่นอน
หาบเล่แผงลอยแบบว่าย้ายเถ่าๆหาบกระตามาขายอย่างก็ ขายมีดเนี่ยขายเขียงเนี่ยได้วะ
ได้ได้เบิร์ละ
<laughs> เออ
แมน
นะ
เข้ามาก่อน
เออลุงแก่ๆแล้วนั่งสอนปลาซิวนั่งสอนกุ้งอยู่ได้ปะ
ได้เพราะว่าเราสอนไปขาย
<laughs>
โอ้ยหรอ
รับเหมาก่อสร้างที่แบบว่าไปที่ไหนไม่ผ่าน
มาที่นี่ได้เลยค่ะเต็นท์ดีที่สุดสระแก้วนะคะออกได้ทุกอาชีพแน่นอนรับเหมาก่อสร้างก็ออกได้นะพี่แต่ต้องมีเอกสารด้วย
อ่า ไม่ทำให้เหรอ
ฮะ
ไม่ทำให้เนาะ
ทำอะไร
เอกสารเอกสาร
บ่ได้ ผู้ใดเขาจะไม่เฮียนไทยกัน
<laughs> เราแนะนำได้ว่าเออพี่ต้องไป
ใช่แล้วค่ะ
ทำสัญญากับผู้รับเหมานะมีเอกสารชัดเจน
อ่า แมน
นะไม่ใช่ว่าปลอมแปลงเอกสาร
ทำไม่ได้ค่ะมันผิด
เราเราไม่ปลอมแปลงเอกสารนะ
ใช่แล้ว
โอเคอ่าน้องเนิ่นนี่ขายด้วยความซื่อสัตย์จริงใจด้วยวิชาชีพของตัวเองนี่ไม่ได้เตรียมเลยนะถามสุดๆเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วขายด้วยสวยด้วยตลกด้วยค่ะ
<laughs> นี่
แล้วโสดด้วยไหมครับ
โสดด้วยค่ะ เผื่อจะอยากโอนมา มาซื้อรถก็ได้จัดถ้าไม่โอน
อันนี้บอกลูกค้าหรือบอกใคร
บอกลูกค้าค่ะ
ซื้อสดโอนมาจำ
แล้วทำไมไม่บอกคนข้างๆล่ะ
ฮะ
แล้วทำไมไม่บอกคน
เดี๋ยวหนูส่งเลขบัญชีไปเลยก็ได้ค่ะ
อย่า ซื้อสดโอนมาจำซื้อผ่อน มาจำไหม
ไม่มีค่าจองไม่มีค่ามัดจำถ้าเก็บเงินจองถ้าเก็บค่ามัดจำระวังจะเป็นมิจฉาชีพค่ะพี่ๆเพราะร้านเราไม่เก็บเงินลูกค้าทุกกรณี
อ่ะฝากคอนแทคเบอร์โทรน้องนุ่นหน่อย
ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้าค่ะพี่
ย้ำ
ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้านะคะเบอร์นี้จะโทรมาก็ได้หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะคะโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเรื่องงานเรื่องออกรถนะคะพี่แต่ถ้าทักมายืมเงินไม่ได้นะคะต้องโทรหาพี่เสมคนเดียวเท่านั้น
ไลน์ไปสามชั่วโมงตอบเพราะว่ากินเบียร์อยู่
อ่าต้องรอนิดนึงค่ะถ้าเป็นเวลาหลังเลิกงานอาจจะมีดื่มมี drink บ้างบางครั้ง
<laughs> สายเมาเหมือนน้องเอ็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่อยค่ะ
เออ <laughs> เอานะสำหรับรถครอบครัวสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับนะทุกเพศทุกวัยขับง่ายสะดวกสบายแล้วก็เป็นที่ยอดนิยมนะกระบะที่ขายดีที่สุดก็คือ โตโยต้าเกียร์ออโต้สี่ประตูตอนนี้นำเข้ามาแล้วแล้วก็ข้างบนมีเป็น
ใช่แล้ว
Isuzu V-Cross เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel คันหนึ่งเผื่อลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยากจะดูคันนั้นก็เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับนะไอเสมกับน้องนุ่นไปกันก่อนนะวันนี้ไปแล้วผมศิวิดัตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ